เอาพ่ออ่านทำไม
ครับสวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีนะ
นี่
<laughs> อันนี้มากับเด็กๆครับวันนี้เราจะมาชมสวนกัน
คือเสือ เสือคืออโปงเสือ
อันนี้สวนเรานะครับ เดี๋ยวไปพาไปแนะนำอาจจะมีรูปก่อน นี่
ว้าว
มีสมาชิกใหม่ด้วย ชื่ออะไร ฟง ฟง <laughs> นอนอย่างเดียวเลย มันก็คือสวนวันแรกนะครับ อันนี้เป็นสวนแปลงทดลอง อันนี้จะเป็นโรงเพาะทดลองของเราทำทำแบบมั่วๆครับ เริ่มเริ่มต้นด้วยกระเช้า ที่พอนี่ประมาณอันละสิบห้าบาท อันนี้จะเป็นต้นอะไรไม่รู้ ส่วนนี้จะเป็นผักกาด
และอันที่เด็ดนะคะ
เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวเราจะมีทำเอาฟงไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ย
ส่วนนี้จะเป็นผักบุ้งจีน เอาไปทำไปเอาไปทำกินแล้วนะครับ เราจะมีสาธิตการทำด้วย ทำแบบทดลอง อันนี้เป็นทดลองครั้งแรกนะครับผม อันนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ส่วนนี้จะเป็นมะเขือเทศลงถังเรียบร้อยแล้ว นี่ผักบุ้งจีนที่เป็นอีกแปลงหนึ่ง เราจะทำทดลองโดยการทำในกระถางแล้วก็ทำในพื้น ส่วนนี้จะเป็นผักกาด วันนี้มีร้านชายมาด้วย ส่วนเพาะเราจะเพาะแบบสองแบบนะ เพาะในลง เพาะในกระถางแบบนั้น อันนี้คือพริกประมาณหนึ่งเดือนโดยปลอดสารนะครับ
เด็ดเด็ดตั้งเด็ดไม่ได้แน่
อะไรนะ
เด็ดไม่ได้เลยมันไม่สุกเลย
นี่เป็นพริกปลอดสารมันยังไม่สุกแต่กินได้อยู่ อันนี้คือพริกที่พอแล้วเรานำมาปลูกตรงนี้ อ้าวมันตายไปต้นหนึ่งนี่นะ กระถางมีขนาดสองแบบนะครับ จำขนาดไม่ได้ เราจะ
ขนาดนี้คือขนาดใหญ่
ส่วนนี้จะเป็นโหระพา
แม่ดูต้นมะเขือ
ไหน
ต้นเขือต้นเขือ
มะเขือ ตอนนี้ที่หลักๆนี่จะเป็นพริกกับมะเขือเทศนะครับ ที่ทำตอนนี้ เราจะไปดูระบบน้ำกัน
เอาน้ำโค้งมากินดิ
ระบบน้ำเราเพิ่งเริ่มทำ เราจะเปิดน้ำกัน มาแล้วมาแล้ว สปริงเกอร์นี่วางยังไม่ตรงตำแหน่งนะครับ ก็คือวางไปแบบมั่วๆไปก่อน น้ำทำไมมันไหลนิดเดียว มาแล้ว
อุ้ยมันจะไม่เหยียบอันนั้นก่อน
อันนี้ก็คือระบบน้ำของเรานะครับ
ไปไป
<laughs> ฟงมาเล่นอะไร นี่ก็คือสปริงเกอร์แล้วก็เป็นแบบหัวฉีดแบบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ลิตรนี่นะครับ ต่อชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เรามาแชร์ประสบการณ์ อันนี้ก็คือการเริ่มปลูกครั้งแรกนะครับ เราจะเราจะมีภาพก่อนทำ มันจะค่อยๆเริ่มไป ตอนนี้กำลังทำโรงเพาะอยู่เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูโรงเพาะนะครับผมเอาเปียโนไปไหน นี่ไง แล้วต่อไปเราจะไปทำโรงเพาะกัน
ไอ้อ้วนอย่าเล่นน้ำ
อ้วนเล่นไปหมดแล้ว นี่ก็คือระบบน้ำของเรา
ใส่กางเกงขายาวนะ
พริกนี่ใกล้ได้เก็บแล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นประมาณ สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นะครับ แล้วเราจะเริ่มลงมือแบบเป็นจริงเป็นจัง อันนี้เราคือเราทดลองนะครับผม
เอากล้องไปตั้งก่อน
ใครมีความรู้มา